นั่งยื่นขาไปข้างหน้าทั้งสองข้าง เอาเท้าขวา มาวางไว้ด้านในต้นขาซ้าย กระดกปลายเท้าซ้ายเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดหลังตรงๆ หายใจออกก้มลงพับลำตัว เอามือจับที่ปลายเท้า ยืดหลังไปยาวๆ หน้าผากชิดติดกับหน้าแข้ง พยายามดึงปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าออกนะ นับ 5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมา ตั้งเข่าซ้ายขึ้น เอามือประสานกันที่ฝ่าเท้าซ้าย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ยืดหน้าอก หายใจออกเตะขาซ้ายขึ้น พยายามดึงขาซ้ายเข้าหา หน้าผากนะ ยืดหลังตรงๆ หายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆปล่อยขาซ้ายลง เปลี่ยนข้าง เอาเท้าซ้ายไว้ต้นขาขวาด้านใน กระดกปลายเท้าขวาเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าวาดแขนขึ้น ยืดหลังยาวๆ หายใจออกก้มลงพับลำตัว พยายามให้หน้าผากติดกับหน้าแข้ง หายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมาตั้งเข่าขวาขึ้น หายใจเข้าเอามือทั้งสองข้างประสานกันที่ฝ่าเท้าขวา หายใจออกเตะขาขวาขึ้น พยายามดึงขาให้หน้าแข้งชิดติดกับหน้าผาก ยืดหลังตรงๆ หายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆประคองขาลง ยืดขาไปข้างหน้าทั้งสองข้าง คราวนี้นะเราตั้งเข่าขวาขึ้นมา หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น ยืดหลังตรงๆ หายใจออกก้มลงพับลำตัว หน้าผากชิดติดกับหน้าแข้ง หายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมา หายใจเข้าเราวาดแขนขวาอ้อมเข่าขวาไปทางด้านหลัง หายใจออกเอามือขวา จับกับมือซ้าย สูดลมหายใจเข้าลึกๆยืดหน้าอก หายใจออกบิด ลำตัวมองข้ามไหล่ซ้าย ค้างท่า 5 ลมหายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นกลับขึ้นมา สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกก้มลงพับลำตัว พยายามให้หน้าผากชิดติดกับหน้าแข้ง ค้างท่า 5 ลมหายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมา เปลี่ยนขา ตั้งเข่าซ้ายขึ้น พยายามนั่งหลังตรงๆ หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกก้มลงพับลำตัว พยายามดันปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมา หายใจเข้าแล้ววาดแขนซ้ายอ้อมเข่าซ้ายไปทางด้านหลัง หายใจออกเอามือขวาจับมือซ้าย จับกันได้แล้วยืดหลังตรงๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกบิดมองข้ามไหล่ขวาไปไกลๆ ค้างท่า 5 ลมหายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกก้มลงพับลำตัว เอาให้หน้าผากชิดติดกับหน้าแข้ง หายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมา ปล่อยขา คราวนี้นะ เราเอาขาซ้ายวางไว้บนต้นขาขวา แล้วเราพับขาขวามาใต้ขาซ้าย พยายามให้ปลายเท้าซ้ายชิดติดก้น โอเค แล้วเราเอามือซ้ายอ้อมหลังมาจับปลายเท้าซ้าย จับไม่ได้ใช้ผ้าเช็ดหน้าช่วย จับได้นะ แค่นิ้วเกี่ยวนะ แล้วเราเอามือขวาขัดเข่าซ้ายไว้ ขัดอย่างนี้ โอเค สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวา ค้างท่า 5 ลมหายใจเข้าออกนับ 5 4 3 2 1 จากนั้นคลายท่า เราเอาเท้าขวาวางบนต้นขาซ้าย พับขาซ้ายมาใต้ขาขวา โอเค เราอ้อมมือขวาไปจับเท้าขวา จับได้แล้วเราเอามือซ้าย ขัดเข่าขวาไว้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกบิดมองข้ามไหล่ซ้าย ค้างท่า5ลมหายใจนับ5 4 3 2 1 จากนั้นคลายท่า นั่งพับบนส้นเท้าเป็นท่าเด็กหมอบ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ